สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ นี่นะคะ ของฝากจากน้องสาวนะคะ น้องแป๊ดเนาะ แป๊ดส่งของมาให้พี่อ้อยนะ พี่อ้อยมาถึงบ้านช้านะคะ เพราะพอดีแวะไปทำงานศพให้พี่ชายนะคะ แสดงว่าน้องแป๊ดไม่รู้นะ เพราะพี่อ้อยก็ไม่แน่ใจว่าพี่อ้อยจะกลับเมื่อไหร่นะคะ แล้วก็พอดีพี่ชายเสียอีกเนาะ ก็เลย ไม่รู้เลยว่าน้องส่งอะไรมาให้นะคะ เมื่อกี้มาถึงก็ลูกชายบอกว่า ของแม่แหละ แม่ไม่รู้เหรอ มีสั่งอะไรมา บอกว่าไม่รู้อะ ไม่รู้เลยเนาะว่าสั่งอะไรมา ก็ไม่ทันได้มองหน้ากล่องนะคะ แล้วมาดูเมื่อกี้นี้เนาะ มาดูเมื่อกี้นี้ก็ตอนจะเปิดกล่องนะคะ ก็เลยอ้าว น้องแป๊ดส่งของมา อือฮึ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ น้องแป๊ด พี่ยังไม่เคยทานสีนี้เนาะ เดี๋ยวพี่จะลองดูนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ ขอบคุณน้องแป๊ดมากๆเลยเนาะ ที่ส่ง รู้แต่ว่าน้องแป๊ดบอกว่าหนูจะส่งของอร่อยไปให้พี่อ้อยทานนะคะ ก็ไม่รู้คืออะไรเนาะ บอกว่าของอร่อย อินทผลัมนะคะ มีสีม่วงกับสีเหลืองนะคะ สองสายพันธุ์เนาะ ใช่ไหม สองสายพันธุ์เนาะ ประมาณนี้เลย ขอบคุณน้องแป๊ดมากๆเลยจ้า พี่อ้อยเพิ่งถึงบ้านเอง พี่อ้อยกลับมาถึงบ้านวันนี้วันเสาร์นะคะ วันเสาร์เนาะ เพราะว่าพี่ชายพี่อ้อยเผาเมื่อวันที่ 31 นะคะ วันพฤหัสเนาะ แล้วก็อยู่จากการเคลียร์จนเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วนะคะ ถึงจะได้กลับบ้านเนาะ พอดีวันนี้ลูกชายไปรับกลับก็เลยได้กลับนะคะ ขอบคุณน้องแป๊ดมากๆเลยนะคะ น้องแป๊ด kittiya นะคะ ขอบคุณค่ะ